สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวงนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ไพ่ทุกชุดนะคะที่ที่นำมา ที่นำมาในการทำนายนะคะ ทุกชุดนะคะจะกระชับนะคะ จับง่ายถือง่ายนะคะ กรีดง่ายด้วยนะ เลือกไพ่สิบใบนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อืม เอามาได้นี้อ่ะสิบนะคะ สิบใบนะคะ สิบใบ สิบตำแหน่งครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบแรกของคุณกันเลยนะ ว้าว Justice นะคะ มาแล้วนะ ได้รับความยุติธรรมนะ มีเรื่องราวที่ไม่สบายใจใช่ไหมนะคะ มีเรื่องคับข้องหมองใจนะคะ จะได้รับความยุติธรรมแล้วนะ อืม The Chariot นะคะ แปด ถ้วย อ่า The High Priestess นะคะ แปดดาบนะคะ แล้วก็ The Star สวยงามมากนะคะ ใบสรุปจบของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะ คุณมีเกณฑ์เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งนะคะ อย่างสมเกียรติ อย่างสมภาคภูมิ อย่าง เอ่อ เขาเรียกว่าเหมาะสมกับคุณมากๆนะคะ กับสิ่งที่คุณได้รับนะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณได้มีการขยับขยาย การทำงานแบบว่ามีประสิทธิภาพมากๆนะคะ การทำงานที่เต็มศักยภาพของคุณ นะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้การที่คุณจะได้รับการอวยยศ รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จึงไม่ใช่สิ่งที่แปลกเลยนะคะ แต่เป็นเรื่องที่สมควรอย่างยิ่งที่คนเก่ง คนที่มีความสามารถอย่างคุณนั้นควรที่จะได้รับนะคะ และจากการที่คุณประสบความสำเร็จ การที่คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อาจจะนำมาซึ่งความไม่พอใจให้กับใครหลายๆคนที่อยู่รอบตัวคุณนะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่อยู่ใน บริษัทเดียวกันในองค์กรเดียวกันกับคุณเนี่ย เขารู้สึกไม่ชอบใจมากๆกับสิ่งที่คุณได้รับ นะคะ มีความอิจฉาริษยาการพยายามที่จะเลื่อยขาเก้าอี้ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะ ความขัดแย้งตรงนี้นะคะ มีทั้งที่แบบเปิดเผยตัวชัดเจนว่าไม่ชอบ นะ และก็มีประเภทที่แบบว่าหน้าอย่างหลังอย่างนะคะ ต่อหน้าก็พูดจากับคุณดีแต่ลับหลัง ก็แอบไปว่าร้ายให้กับคุณ นะ ตัวคุณก็รู้นะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ คุณก็มีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายเช่นเดียวกัน ทำไมจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ไหนจะมีงานงานหนักทั้งเรื่องของ หนักทั้งเรื่องงาน หนักทั้งเรื่องคน แต่สำหรับคุณเนี่ย งานหนักคุณไม่กลัว แต่คุณกลัวในเรื่องของคนมากกว่า นะคะ เพราะว่าบางครั้งนะ เรารู้หน้าไม่รู้ใจ นะ และเนื่องจากการที่คุณได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ จึงมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ มีการเดินทางศึกษาดูงาน นะคะ เป็นการเดินทางศึกษาดูงานที่เป็นระยะไกลนะ อาจจะเป็นการเดินทางไกลในแบบต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าถ้าไกลมากกว่านั้นก็อาจจะเป็นการเดินทางต่างประเทศนะ เพราะขึ้นไพ่เด่นชัดมากๆนะ ทั้ง The Chariot แล้วก็ไพ่แปดถ้วยนะคะ มีเกณฑ์สูงมากๆที่คุณจะได้เดินทางศึกษาดูงานที่ต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะ แต่คนอย่างคุณนะ ไม่ได้กลัวเลยนะคะ กับงานหนักนะ เพราะคุณมีเลือดนักสู้อยู่เต็มตัวนั่นเอง และในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีความดาวเด่นมากๆนะคะ และนอกจากการที่คุณมีความดาวเด่นแล้วเนี่ย ตัวคุณยังเป็นคนที่อยู่เป็น นะ เพราะว่าอะไร ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าในหน่วยงานในองค์กรของคุณเนี่ย มีทั้งคนที่ชอบคุณและคนไม่ชอบคุณนะ แต่คุณก็ปรับตัวได้เสมอๆกับการที่จะ ทำงานกับการที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนร่วมงานในองค์กร หรือว่าถ้าคุณทำกิจการส่วนตัวเนี่ย คุณก็สามารถที่จะปรับตัวได้กับลูกค้ากับคู่แข่งกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ทำให้ตัวคุณในเดือนกันยายนนี้นะคะ จึงเป็นที่จับตามองมากๆนะ เป็นดาวเด่นในวงการมากๆนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะ ไม่มีอะไรจะขยี้เลยจริงๆนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณนั้นเด่นมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ